ในหน่วยที่ 4 นะคะ ในวันก่อนเราพูดค้างไว้ในเรื่องของ ตัวดำเนินการใช่ไหมคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำในส่วนของแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปแบบ คร่าวๆไม่ใช่คร่าวๆล่ะไปเร็วๆเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของนิพจน์ตรงนี้ เข้าใจแล้วนะว่าอะไรเป็นนิพจน์แยกได้แล้วนะคะ แล้วก็มาพูดในเรื่องของตัวดำเนินการ ตัวดำเนินการก็เริ่มจากตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ แล้วก็ให้นักเรียนทำการคำนวณไป ใช่ไหมคะ แล้วก็อธิบายไปแล้วตรงนี้ นี่คือเป็นตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะคะ คราวนี้ในเทปที่ 7 วันก่อนได้อธิบายไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ก็มาในเทปที่ 8 ก่อน นักเรียนเปิดกลับไปในตัวโปรแกรมในเทปที่ 8 นะคะ ในเทปที่ 8 นะคะ เริ่มต้นบรรทัด 1 2 3 ไม่พูดละมาบรรทัดที่ 4 เลยนะคะ int a b c d e หมายความว่า ไงคะ บรรทัดนี้หมายความว่า ประกาศตัวแปร a b c d e เป็นแบบ อะไรคะ int เป็นแบบจำนวนเต็ม บรรทัดถัดมา a เท่ากับวงเล็บเปิด3บวก4วงเล็บปิดคูณ5หมายความว่า ให้คำนวณวงเล็บ3บวก4คูณ5ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร a บรรทัดถัดมา b เท่ากับ3บวก4คูณ5ก็คือให้คำนวณนำ3บวก4คูณ5ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร b บรรทัดถัดมา c เท่ากับวงเล็บเปิด2บวก7วงเล็บปิด4โทษทีคูณ4% 10หมายความว่าให้คำนวณเอา2คูณ2บวก7คูณ4% 10ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร c ถัดมา d เท่ากับ2บวก7คูณ4% 10ก็เช่นเดียวกัน ให้คำนวณตามตัวเลขนี้ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร d แล้วก็บรรทัดที่ 9 10บวก2คูณ8หาร4คูณ3ลบ5ผลลัพธ์ก็เก็บไว้ในตัวแปร e นะคะบรรทัดที่10มาดูบรรทัดที่10บรรทัดที่10 print f วงเล็บเปิดเครื่องหมายคำพูดวงเล็บเปิด3บวก4คูณ5เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d backslash n comma a หมายความว่า อะไรคะ
หมายความว่า แสดงข้อมูลทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูดว่า3บวก4คูณ5คูณ5เท่ากับ จำนวนเต็ม และ เก็บข้อมูลไว้ในตัวแปร a และขึ้นบรรทัดใหม่
บรรทัดนี้นะคะหมายความว่า ให้แสดงข้อมูลทาง จอภาพตามเครื่องหมายคำพูดนะคะ เนี่ย printf นะคะ printf ก็คือแสดงข้อมูลทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด3บวกวงเล็บเปิด3บวก4คูณ5เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d ก็คืออะไรคะ ให้แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร a แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ พอบรรทัดที่ 11 เช่นเดียวกันนะคะ printf 3บวก4คูณ5เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d backslash n comma b ก็คือแสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด ในเครื่องหมายคำพูดก็คือ3บวก4คูณ5เท่ากับ แล้วก็ให้แสดงเป็นแบบอะไรคะ เป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร b แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ บรรทัดถัดมา printf ก็เหมือนเดิมแสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูดนะคะ ก็คือวงเล็บ2บวก7วงเล็บปิดคูณ นักเรียนสังเกตดูตรงนี้นิดหนึ่ง4เปอร์เซ็นต์10 4เปอร์เซ็นต์10จะเห็นว่าเขียนเปอร์เซ็นต์10 2ครั้ง ถามว่าทำไมถึงเขียน2ครั้ง เนื่องจากว่าเป็นข้อกำหนดของตัวโปรแกรมในภาษา C ถ้าเราใช้เปอร์เซ็นต์แค่ครั้งเดียวเนี่ย โปรแกรมจะเข้าใจว่าเป็นการหารเอาเฉพาะเศษ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้มันแสดงหน้าจอตามข้อความเนี่ย ตามข้อความในเครื่องหมายคำพูดต้องใส่เปอร์เซ็นต์2ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น d ก็คือจะเป็นเท่ากับเปอร์เซ็นต์ d ก็คือแสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร c บรรทัดที่ 13 14 ก็จะเหมือนกันนะคะ จะเหมือนกันก็คือโดยการเรียกใช้จากตัวแปรที่มาจากในการคำนวณได้นะตรงนี้นะ จากตัวโปรแกรมนี้นะคะ เมื่อเรารันโปรแกรม เรากดรันโปรแกรม เราจะเห็นว่าโปรแกรมที่เรารันได้เนี่ยนะคะ โปรแกรมที่เรารันได้เราก็จะเห็นว่าวงเล็บเปิด3บวก4คูณ5เท่ากับ35ได้ตามนี้จริงไหม ก็เอาอะไรคะ เอา3บวก4ได้7เอามาคูณกับ5 7 5 35คำตอบถูกต้อง ใช่ไหมคะ อย่างโจทย์นี้10บวก2คูณ8หาร4คูณ3ลบ5ไหนลองชี้แจงให้ฟังซิคำตอบได้มา17ได้มาอย่างไร เป็นตัวดำเนินการนะคะ ตัวดำเนินการถัดมาเป็นตัวดำเนินการเปรียบเทียบ ซึ่งตัวดำเนินการเปรียบเทียบเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะ ตัวดำเนินการเปรียบเทียบนะคะ หรือเรียกว่า comparison นะคะ operator เป็นตัวดำเนินการที่เปรียบเทียบได้ผลลัพธ์จริงกับเท็จนะคะ true กับ false นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ตัวดำเนินการเปรียบเทียบเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับและเครื่องหมายไม่เท่ากับ ซึ่งในตัวดำเนินการเปรียบเทียบนะคะ ก็จะมีตัวอย่างนะคะในเทปที่ 9 เปิดไปในเทปที่ 9 นะคะ ในเทปที่ 9 นะคะ เริ่มจากในบรรทัดที่ 4 int a เท่ากับ 20 b เท่ากับ 9 หมายความว่า ประกาศตัวแปร a b เป็นแบบจำนวนเต็ม โดยกำหนดให้ a มีค่าเท่ากับ 20 b มีค่าเท่ากับ 9 อีกรอบนะคะ ประกาศตัวแปร a b เป็นแบบจำนวนเต็ม โดยกำหนดให้ a มีค่าเท่ากับ 20 b มีค่าเท่ากับ 9 บรรทัดถัดมา printf output expression %d เท่ากับ %d is เท่า %d backslash n comma a comma b comma a เท่ากับ b นะคะ มาดูนะคะบรรทัดนี้หมายความว่าอย่างไร บรรทัดที่ 5 นะคะ เริ่มจาก printf output expression %d เท่ากับ %d is %d backslash n comma a comma b a เท่ากับ b นะคะ บรรทัดนี้หมายความว่า แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูดว่า output expression แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูดว่า output expression มาดู %d ตัวแรกนะคะ %d ตัวแรกก็คือหมายความว่า แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม จากตัวแปร a เท่ากับ แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม จากตัวแปร b is แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม จากตัวแปร a เท่ากับ b แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ เวลาเราอ่านนะคะทำความเข้าใจเนี่ยจะต้องไปทีละตัวแปรนะคะ อันแรก เอาใหม่นะ แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด output expression แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม จากตัวแปร a เท่ากับ แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม จากตัวแปร b is แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม จากตัวแปร a เท่ากับ b จะต้องไปทีละตัว บรรทัดถัดมา printf output expression %d ไม่เท่ากับ %d is %d backslash n comma a comma b แล้วก็ comma a ไม่เท่ากับ b บรรทัดนี้หมายความว่า แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูดว่า output expression แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม เหมือนเดิมนะคะทีละตัว แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม จากตัวแปร a ไม่เท่ากับ แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม จากตัวแปร b is แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม ไม่เท่ากับ เนี่ยแสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร a ไม่เท่ากับ b แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ จะเห็นว่า ทุกตัวเนี่ยเวลาเราอ่านค่าตัวแปรเนี่ยก็คือจะเหมือนกันหมดเลยทุกตัว แต่ว่า เป็นไงคะ เปลี่ยนเพียงแค่เครื่องหมายใช่ไหมคะ พอบรรทัดที่ 7 เนี่ยจะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็น มากกว่า บรรทัดที่ 8 เครื่องหมายน้อยกว่า บรรทัดที่ 9 น้อยกว่าหรือเท่ากับ บรรทัดที่ 10ขอโทษทีบรรทัดที่ 9 มากกว่าหรือเท่ากับ บรรทัดที่ 10 น้อยกว่าหรือเท่ากับ เรามาดูผลลัพธ์ตรงนี้ เขาบอกว่าตัวแปร A กำหนดให้ตัวแปร A มีค่าเท่าไหร่คะ
มีค่าเท่ากับ
ตัวแปร A มีค่าเท่ากับ 20 กำหนดให้ตัวแปร B มีค่าเท่าไหร่คะ ตัวแปร B มีค่าเท่ากับ 9 เพราะฉะนั้น เมื่อทำการเปรียบเทียบ A เท่ากับ B A เท่ากับ B แทนค่าไป 20 เท่ากับ 9 ได้จริงหรือเท็จคะ 20 เท่ากับ 9 ได้จริงหรือเท็จ ได้เท็จ ในทางคอมพิวเตอร์ ถ้าผลเป็น true หรือว่าเป็นจริง มีค่าเท่ากับ 1 แต่ถ้าผลเป็น false หรือว่าเป็นเท็จ มีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น 20 เท่ากับ 9 ได้เป็น 0 มีค่าเป็นเท็จนั่นเอง พอบรรทัดที่ 6 20 ไม่เท่ากับ 9 ได้จริงหรือเท็จ ได้จริง 20 ไม่เท่ากับ 9 ผลลัพธ์ได้เป็นจริง ต่อมา 20 มากกว่า 9 ได้จริงหรือเท็จ ได้จริง 20 น้อยกว่า 9 ได้จริงหรือเท็จ ได้เท็จ 20 มากกว่าหรือเท่ากับ 9 ได้จริงหรือเท็จ 20 มากกว่าหรือเท่ากับ 9 ได้จริงหรือเท็จ 20 มากกว่าหรือเท่ากับ 9 ได้เป็นจริง 20 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 9 ได้เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อเรารันโปรแกรมผลลัพธ์จึงออกเป็น 0 1 1 0 1 0 นะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ตามนี้ เวลานักเรียนสอบนะคะ เวลานักเรียนสอบ บางคนครูอาจจะถามว่าบรรทัดเนี่ยสุดท้ายทำไมคำตอบออกเป็นศูนย์ นักเรียนต้องอธิบายให้ได้ว่าคำตอบออกเป็นศูนย์ได้มาอย่างไร ก็ได้มาโดยการเปรียบเทียบเงื่อนไข 20 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 9 ได้เงื่อนไขเป็นเท็จจึงแทนค่าด้วย 0 นักเรียนต้องอธิบายอย่างนี้ นะคะ ตรงนี้เป็นเทสที่ 9 นะคะ เป็นเทสที่ 9 ต่อมา เงื่อนไขถัดมาเป็นเงื่อนไข เชิงตรรกะ นะคะ ลักษณะของเงื่อนไข ลักษณะของเงื่อนไขเชิงตรรกะ หรือเรียกว่า Logic Operator ลักษณะของ Logic Operator หรือว่าเชิงตรรกะเช่นเดิม มีการเปรียบเทียบเงื่อนไขได้2อย่างก็คือจริงหรือเท็จ จริงมีค่าเป็น 1 เท็จมีค่าเป็น 0 นะคะ เครื่องหมายที่ใช้ดำเนินการมีเครื่องหมายอะไรบ้าง ก็ได้แก่เครื่องหมาย and ก็คือเชื่อมด้วยและ เครื่องหมาย or เชื่อมด้วยหรือ และเครื่องหมาย not ก็คือได้ค่าที่ตรงกันข้าม and or not ซึ่งมีตารางการเปรียบเทียบดังนี้ เวลานักเรียนสังเกตนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่มีเชื่อมด้วย and หรือเชื่อมด้วยและ จะเงื่อนไขจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อเงื่อนไขทั้งสองต้องเป็นจริง การเชื่อมด้วย and หรือว่าและจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อเงื่อนไขทั้งสองต้องเป็นจริง ถ้านอกเหนือจากนี้เป็นเท็จทั้งหมด แต่ถ้าเมื่อไหร่มีการเชื่อมด้วย or หรือว่าหรือ จะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อเงื่อนไขทั้งสองต้องเป็นเท็จ เห็นไหมคะ เงื่อนไขทั้งสองเป็นเท็จ เท็จหรือเท็จ ผลลัพธ์ต้องเท็จ แต่ถ้าว่ามันเท็จหรือจริง มันต้องมีได้ค่าเป็นจริง นะคะ ต่อมาเชื่อมด้วย not not ก็คือจะต้องได้ค่าที่ตรงกันข้าม จากเดิมที่กลายเป็นจริงใส่ not ลงไปก็จะกลายเป็นเท็จ จากเดิมที่กลายเป็นเท็จใส่ not ลงไปก็จะกลายเป็นจริง นี่ค่าที่ได้จะเป็นค่าที่ตรงกันข้ามนั่นเอง เขาเรียกว่า and or not นะคะ ซึ่งในตัวพวกนี้เนี่ยจะต้องจำให้ได้ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเชื่อมด้วย and จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อเงื่อนไขทั้งสองเป็นจริง เชื่อมด้วย or นะคะ จะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อเงื่อนไขทั้งสองเป็นเท็จ พอ not ก็คือค่าที่ตรงกันข้ามนะคะเอามาดูตัวอย่างในเทสที่ 10 ตัวอย่างในเทสที่ 10 นะคะ ตัวอย่างในเทสที่ 10 นะมาดู บรรทัดที่ 5 int score เท่ากับ 80 หมายความว่าประกาศตัวแปร อะไรคะ ประกาศตัวแปร score เป็นแบบอะไร
จำนวนเต็ม
เป็นแบบจำนวนเต็ม กำหนดให้มีค่าเท่ากับ 80 นะคะ ประกาศตัวแปร score เป็นแบบจำนวนเต็ม กำหนดให้มีค่าเท่ากับ 80 บรรทัดถัดมา print f %d backslash n comma score น้อยกว่าหรือเท่ากับ 80 and score น้อยกว่า 90 นะคะ บรรทัดนี้หมายความว่าไง บรรทัดนี้หมายความว่าแสดงข้อความ อะไรคะ แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด โดยยังไงคะ
แสดงข้อมูลจำนวนเต็ม
แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปรสกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ 80 and สกอร์น้อยกว่า 90 แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ บรรทัดถัดมา แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม จากตัวแปรสกอร์เท่ากับ 80 หรือสกอร์น้อยกว่า 50 แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ บรรทัดถัดมา แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม จากตัวแปรสกอร์เท่ากับ 80 เชื่อมด้วย not ก็คือค่าที่ตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นจากตัวแปรนี้นะคะนักเรียนมาดูผลลัพธ์ ว่าทำไมผลลัพธ์มันออกมาเป็น 110 110 มาจากไหนก็คือสกอร์น้อยกว่าหรือเท่ากับ 80 เรากำหนดให้สกอร์มีค่าเท่าไหร่คะ 80 สกอร์กำหนดมีค่า 80 เพราะฉะนั้น 80 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 80 ได้จริงหรือเท็จ ได้เงื่อนไขเป็นจริง ถัดมาสกอร์น้อยกว่า 90 สกอร์มีค่า 80 น้อยกว่า 90 ได้จริงหรือเท็จ 80 น้อยกว่า 90 ได้จริง เมื่อเชื่อมด้วยและก็คือ and เชื่อมด้วยและก็คือจริงและจริงผลลัพธ์จึงออกเป็น จริงคำตอบเราจึงได้เป็น 1 ถัดมาสกอร์เท่ากับ 80 ได้เงื่อนไขเป็นจริง แต่สกอร์น้อยกว่า 50 ได้เงื่อนไขเป็นอะไร สกอร์น้อยกว่า 50 80 น้อยกว่า 50 ได้เงื่อนไขเป็นเท็จ 80 น้อยกว่า 50 มันได้จริงได้ยังไงล่ะ 80 น้อยกว่า 50 ได้เงื่อนไขเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเท็จ อ เท็จ อ จริงได้เงื่อนไขเป็น จริง ผลลัพธ์จึงมีค่าเป็น 1ถัดมาสกอร์เท่ากับ 80 สกอร์เท่ากับ 80 ได้เงื่อนไขเป็นจริงหรือเท็จ 80 เท่ากับ 80 ได้เงื่อนไขเป็น จริง 80 เท่ากับ 80 ได้เงื่อนไขเป็นจริง จากเงื่อนไขเป็นจริงใส่ not เข้าไปก็คือจะได้ค่าที่ตรงกันข้าม ค่าที่ตรงกันข้ามก็คือได้กลายเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ข้อนี้จึงคำตอบออกมาเป็น 0 นะคะ จึงได้เป็นผลรันเมื่อเรารันแล้วจากข้อนี้ ผลรันจึงได้ออกมาเป็น 110 เราจึงได้ผลรันเป็น 110